แก๋วกันแก๋วกัน อันนี้เต้นนะก็อดใจก่อนเด้อ น้ำท่วมอยู่จะเฝ้าฉี่กันเลย มันที่โยกมันที่โยก
เกินไปหูนะ
อ่ะมายัง
เออเริ่มละแป๊บนึงอ่ะ
สวัสดีครับผมพี่น้องสุขุมสุขนครับในเพจของซองดูฮีนะครับนอกวังหันไล่ในเพจแ๋วนะครับตอนนี้ผมเดินทางมาช่วยน้ำท่วม
น้ำท่วม
ท่วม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 
น้ำท่วมนะครับที่จังหวัดมหาสารคามอำเภอโกสุมพิสัยนะครับตำบลอะไรนะฮะ
จังหวัด อ่าพูดแต่ว่าบัดปะปัด
บ้านปาปัด
บ้านปาปัดนะครับตำบลน่าจะเป็นท่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้เรากำลังเข้าพื้นที่นะครับอันนี้รอบที่สองนะครับเพราะว่ารอบแรกผมไล่ในเพจแ๋วนะครับรอบนี้รอบที่สองเขากลับออกมาเอาถุงยางชีพชีพ
อ่า
ชีพ
ถุงยางชีพนะครับเขาไปแจกใจให้พี่น้องนะครับ
เปลี่ยนไปเลย
หมู่บ้านนี้นะครับที่เขาเขาคือเป็นหมู่บ้านที่เขาต้องอ่าระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่าตอนนี้คือบริตัดน้ำตัดไฟ นะครับไฟฟ้ายังคงมีเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ความระมัดระวัง
วางวาง
วาง ระมัดระวังเป็นพิเศษ นะครับผมในการเข้าไปไปเข้าไปตลกนะ
ไป
คนมึงเท่าไหร่ล่ะเนี่ย
พันเก้า
นะครับเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับผมบอกขอยังหลายขอแค่คำว่ากำลังใจเห็นความดีต่อไป นะครับส่วนมากกับบ่ใครได้ใส่เพจของซองดูฮีไลปันได
โย่
นะครับเนาะใส่แต่เพจแ๋วนะครับ
ดูสไลด์โค้งเขา
ตอนนี้นะครับมวลน้ำที่ไหลมาจากจังหวัดชัยภูมินะครับเอ่อล้นมาท่วมจังหวัดมหาสารคาม จังหวัดขอนแก่นนะครับรอบที่แล้วผมไปซอยจังหวัดชัยภูมินะครับไปใช้นะเสียไปไหนนะ
ไปอ่าขอนแก่นชนบท
เออ
แล้วก็ไอ้โคกเอียงของ
โคกันโคโคไส้
โคกโพไซ
โอ้มือแค่แสงคนถึง
อ่าโคโคไส้
หลายมองหลายมองอยู่ครับการพี่น้องการประสบ อุทกภัยนะครับผมนะครับตอนนี้
สองสี่แล้ว
นะครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้เขากำลังนั่งเรือนะครับผมนะครับอ่า
เออนั่งเรือแล้วบ่แม่นรถเมล์หรอกนี่
เดี๋ยวไปไปบ้านยังที่นี่
บ้านปาปัด
อันนี้ก็คือถุงยางชีพที่พวกผมเตรียมมานะครับผมนะฮะกะนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี่ตั้งแต่การซอยน้ำท่วมรอบที่แล้วก็รอบนี้เขากับบริเปิดรับบริจาค
บ้านปะปัก ครับ ครับ
นะครับระดมทุนกันในทีมงานนะครับวันนี้ก็เสียตี๋พัทยานะครับหลายคนหลายท่านมานำกันนี่ครับเกินไปหัวหน้ากามา
ครับ คนพื้นปี
นะครับแล้วต้องขอบคุณมูลที่เมตตาธรรมมูลที่สว่างศรีวิไลมูลที่
อ่า
กู้ภัยพนมไพรร้อยเอ็ดแม่นบ่
อ่า แม่นครับ
แม่นบ่ฮัม จักเกอร์พอพี่บอถือนะครับตอนนี้นี่ครับพี่น้องนะครับรอบที่แล้วผมไลฟ์สดในเพจแ๋ว
โถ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 
ส่วนมากเฮ็ดความดีบ่ใครได้ไล่ลงหรอกครับพี่น้องนะครับ
นี่ น้ำน้ำ
ย่านเขาด่าอุ้ย
น้ำน้ำเครื่องเสาไหม
นี่ครับน้ำเครื่องเสาครับพี่น้องนะครับนะ และกามาคุณโอมก็มากับผมด้วยนะครับเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เขาแล้วฝากกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับให้พี่น้องที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมและก็ให้ทีมงานของผมเอง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
นะครับได้มีกำลังใจในการทำความดีต่อไปนะครับเฮ็ดความดีบ่มีไผเห็นกระสร้างฮีแม่มัน
อาจารย์ท็อปคือตาหวานแท้ว่าท่าน
นะครับผม อ่านะครับ
บ่หวาสิไปซ้าย
ทำทาซื้อๆครับ
หมดแดงกัดตามมาเอาหนึ่ง
อืม
ผมดื่มแบรนด์ทุกวัน
เนี่ย
นะครับวันนี้ก็จะมีนะครับถุงยางชีพที่ผมเตรียมมาก็เล็งเห็นถึงสุภาพสตรีเด็กเด็กเด็กหน่อย
ล่าสุดผมแกะใส่เลยได้ไอ้
นะครับนอเล็กๆมึง
ใส่เลย
อ่าแต่ว่าวังหันเนี่ยผมก็ถวายหลวงพ่อไปจักเรื่องมาออกบ่พูดละถุงอันผ่านะไม่ก็ได้ <laughs> นะครับรอบที่สองนะครับ โควิดก็ได้ซอยนะครับน้ำท่วมก็ได้ซอยขอบุญกุศลนี่นะครับหนุนนำให้ชีวิตของทีมงานของพวกกับผมนะครับมีแต่ความสุขเจริญรุ่งเรือง
อีพีต่อไปไปใส่เงิน
อี พี ต่อไปซอยเจ้าของ
โอ้ย
<laughs> ซอยสังคมมาหลายแล้ว
ซอยซอยเรือเจ้าของมาเลยครับพี่น้อง
เออ แมนซอยเหลือเจ้าของนะครับ
แมนครับ
อ่านี่ครับน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชน เครื่องหลังเลยนะครับพี่น้องเนี่ยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของผมนะครับ
อันนี้เขาได้เอามาเพิ่มแม่นบ่
อันนี้เป็นรอบที่สองครับนี่
อ่ารอบที่สองนะครับ
นะครับรอบที่สองที่เราจะช่วยเหลือ นะครับผม วันนี้ขอบคุณทุกคนที่เดินทางมาร่วมคณะกับผมนะครับหลายท่านด้วยกันนะครับขอบคุณมูลที่เมตตาธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์อาจารย์ติงลี่นะครับจัดเรือมาให้คนขับเรือหรือคนสูบม้าครับนี่ <laughs> เอาวะ
บ่เกี่ยวเด้
เอาโบเกียวบ่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่ไสอยู่ไส
อยู่สายเสียงอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะเข้าบ้านท่าศาลาบ้านประเดิดนะครับเพิ่นแจ้งมาว่าแล้วใส่แมสก่อนเสือซื้อให้นะ
ได้ได้เสีย
ความยากลำบากคือว่าเอ่อ
ต้องใส่แมสในการเฮ็ดงาน
ใส่แมสนะครับเพราะว่าหมู่บ้านนี่มีความเสี่ยงในการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า
ครับ
อยู่ทางไหนเนาะ โอ้ท่านันตี ครับ
<laughs> หาขวางเลย
สู้ๆด้วยครับเด้อพ่อ
สู้ๆได้ครับ
ครับผมสู้ๆครับ อ่ะเอาอัน สังเกตได้ว่าชาวบ้านของเฮานี่บ่มีรถครับเพราะว่าขายรถมาซื้อเรือ นะครับแม่นบ่ครับพ่อ ขายรถมาซื้อเรือบ่ เอาเป็นหยังคือมีเรือครับมันติดลำน้ำชีบ่ อ๋อติดลำน้ำชีแม่นบ่ ก็เลยมีเรือเป็นคนเจ้าของเอง
อืม
นะครับอันนี้คือบ้านหยังพ่อบ้านหยังนี่
บัตรปลาปัดสำโรง
บ้านปลาปัด
นั่นเด้ไป บ้านปลาปลากระเดิด
บัตรบัตรปลาเดือด
ปลากระเดิดปลาปัดสำโรง
บัตรปลาปัด อ๋อ
ตอนนี้เขาต้องฉีดอันนี้ครับแอลกอฮอล์นะครับ
ครับ
กะ แอลกอฮอล์สำหรับฆ่าเชื้อนี่เขาเติมไปในท้องเรียบร้อย
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเชื้อที่บ่สามารถเข้าไปทำลายลำไส้เขาได้
แมนครับ
คนละแอลกอฮอล์ครับผม
เพราะว่า เขาใส่เอาก็แอลกอฮอล์บ่
คนละแอลกอฮอล์
ปัดโถเอ้ย
อาปากนะครับ
โอ้
เออ
เมาทันแล้ว
เมาเรือครับ
วันนี้ น้ำดื่มนะครับประมาณเอ่อเกือบห้าร้อยแพ็ค
ครับ
แล้วก็ของใช้สาธารณูปโภค
วันนี้นะครับเราอ่าได้รับการสนับสนุนจาก
ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนผมมากนะครับบ่ว่าจะเป็นหลังไม้
ครับ
แม่น้ำหนึ่งก็ดีนะครับเสียตี๋พัทยา
ครับ ครับ
นะครับบังซุปนะครับเคตันเคลือบแก้วโคราชนี่เพื่อนอยู่ทั้งหนานะครับนี่
ครับ ครับ ครับ
ส่งเสียงหน่อยเลย
คุณแม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ต้อนรับดีครับผมก็คือผู้ลังคน อุ้ย
อะอะไรนะ
วันนี้ผมเอาน้ำน้ำดื่มแล้วก็หลายๆอย่างมานะครับต้องขออภัยที่บ่ได้เปิดบริจาคเนาะพี่น้องนะเพราะว่าทุกคนเดือดร้อนอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับ ครับพอดีมาแต่ศรีสะเกษครับพ่อ
อ้าว
พอดีว่าย่ามเช้านี่ทีมทีมงานพวกผมถือแดดบ่ได้ครับ
เอานี่ไม่อยู่ฝั่งนี้ เอ้า
ครับเพราะว่าเป็นปอบ
เมาเรือแล้วตอนนี้
เอามาทำอม
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อ
โอ้
พ่อมีแม่ยิ่งบ่อยู่นี่
ลูกสาวมาทำงานอยู่แต่หลานอยู่น้ำกัน
อ๋อหลานหลานหลานอายุเท่าไหร่ล่ะ
อายุบอยู่ป หกครับ
โอ้อ่านี่ผ่าน้ำไม่เห็นอยู่ครับเอาน้ำมาให้เพื่อนนะครับน้ำน้ำ
ขอน้ำหน่อยครับ
พี่ตุ๊กครับขอน้ำหน่อยพี่
หนึ่งชุดแล้วก็น้ำครับ
จ้าจ้า
ครับพ่อสู้ๆเด้อพ่อเด้อสู้ๆครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับปะ
เอามักร้อน ไปกินอยู่คนเดียววะ
แม่
เราจะไปตรงไหนอีกฮะ
โอ้ยเรือตันแล้วเนี่ย
ชุดแล้วบ่เนี่ย
ไปเบือด
เอาท้องเรือติดแล้วเราตั้งแถวดีกว่ามา
มา
อ่า
อ่าแล้วแล้ว
เอาแม่มานี่ครับวันนี้ครับ
ผู้ใดสิถือกล้อง
มาถือให้
มาปัตตานี เอ้ยเดี๋ยว
เอาในวางก่อนเด้อ
ครับเอาครับ
เดี๋ยววาง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถือให้
ของฆ่าเชื้อก่อน
ครับ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าเอาน้ำมาด้วยครับอย่า
นี่ครับผมพี่พี่ปั่นนะครับผมพี่ปั่น
สู้ๆเด้อเดี๋ยวเอาน้ำน้ำครับแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมตอนนี้
เดี๋ยว
นี่บางซุปครับผมบางซุปครับ
แม่ตั้งแถวเลยพ่อครับผมสีแดงผมว่า ครับผม ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมแจกของกัน เอาพี่ซุปแจกน้ำไปไหนครับ
โอเคครับ
ครับผู้ใดได้ได้ถุงยางอุ้ยถุงยางมาจ้ะ
ถุงยาง
ถุงยางชีพเราไปเอาน้ำด้วยครับเด้อครับมีผ่าน้ำไม้น้ำเด้อแม่เด้อ
นะครับ
ครับผมครับ โอ้ยเจ้าใส่ละเบิร์ดเม่นเหรอตี ครับสู้ๆเด้อครับสู้ๆเด้อ ครับมาครับผม ครับมาลูกครับสู้ๆเด้อครับเด้อ ครับ ครับสู้ๆครับพ่อสู้ๆครับ เดี๋ยวไปเอาน้ำฟังคุณเลยครับ ครับเอาน้ำด้วยนะครับน้ำคนละแพ็คครับ
ผู้ใดได้ถุงเอาน้ำด้วยครับผม เลยครับผม
เอาเอาน้ำน้ำเด้อพ่อเอาน้ำน้ำครับผม ครับเบิร์ดเดี๋ยวบ่เลือกอ่อมทั้งไหนบ่เบิร์ดเดี๋ยวบ่
เบิดแล้ว
ฮะ
เบิดแล้ว
เอาครับเนี่ยครับเอาน้ำน้ำเด้อแม่เด้อ
ได้แล้วเอาน้ำต่อด้วยครับ
เอาไผ่บ่ท่านใดมาเอาเด้อครับเด้อ
น้ำน้ำอยู่ฟังพี่ด้วยครับแม่ น้ำอยู่ฟังพี่ด้วยครับ
เอาน้ำน้ำเด้อครับคนละแพ็คคนละแพ็ค
พี่น้องเอ้ยพ่อแม่เอ้ย
เอาน้ำ
โอ้ยธรรมดาแล้วครับ
เอาได้ได้เบิร์ดหรือเปล่า เอาผู้ใดบ้านได้นะครับ
น้ำได้ยังเอ่ย
ใครยังไม่ได้บ้างครับผม ได้แล้วมั้ง พอได้แล้ว เอาแถมแถม เอา มาแล้ว สู้ๆนะครับอ่ะครับลาหน่อยมา ครบแล้วนะ
ครับแป๊บนึงนะครับหมดยัง
หมดแล้วนะครับตรงนี้เนาะ
เบิดเบิดแล้ว
โอเคโอเคครับเรียบร้อย
เข้าแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำบุญต่อไปนะครับ
ถ้าศาลาเราเข้าคืนนี้เลยได้ไหม
มัน มันต้องขี่รถมันต้องขี่รถเข้าไปวะ
มันจะได้ไม่เสียเวลาถ้ารถเข้าได้ไปเลยคืนนี้
สวยเบอร์ยิงเขาว่าผมก็เท่เลย เออแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวลองเอารถเข้าไป
โอเคไอสิเดบอกคืนนี้มันจะได้เฮ็ดตอนเนี่ยไง
ไป
เอาฟังทรงอันนี้เพิ่นไปไทย ครับผมมาเข้ามากับศิลปินดาราหลายครับ
เขาไปใส่ต่อไอ้
ไปทานสลา
เมาเรือเมาเรือ เมาเรือเอ้ยขับเรือเลยเมาเรือ
จะว่าขับเรือยังไงลูกเว้ย เมาเรือเลย
ดื่มสิครับ
สองพันเก้า
นี่นะครับกับ มันเป็น ก็เอิ่นว่าจังไดล่ะ ถ้า ถ้านึกเออนั่นแหละ
สู้ๆเด้อครับพี่น้องสู้ๆเด้อ สู้ๆครับสองนิ้วครับ เอ่อสามนิ้วก็ได้เด้อครับเด้อ
อะไรนะอะไรฮะ
ไอ้ท่าศาลานี่เราเข้าได้เลยไหม อ่าโอเคครับเดี๋ยวไปต่อเลยคืนนี้นะครับเอาให้สุดแล้วไปหยุดที่เปลนอนนะครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมให้ทีมงานซองดูฮีครับขอบคุณทุกผู้ทุกคน นะครับเนาะทำความดีเขาบ่ใครได้ไล่ปันใดครับ นะครับ พรุ่งนี้ถ้าสมมุติว่าพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีใครเข้านะครับ นะผมก็จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับผม
ถ้าพระประวิตรเขาไปเลย
ฮะ ท่าพระเป็นหนัง
อะไรนะเขาไม่อยู่ไง
เข้าไปแล้ว
อ๋อท่าพระท่านรองไปแล้วเหรอ ใครอ่ะ
ก็ไม่อยู่อ่ะทำไม
ไม่รู้ไม่รู้
นะ
คนท่านเมานัก
วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะที่
ครับผมสู้ๆครับสำหรับหน่วยงานเข้าไม่ถึงนะครับ หน่วยงานรัฐเข้าไม่ถึงหน่วยงานกู้ภัยเข้าไม่ถึง
อ๋อนักหัวนักหัว
นะครับเดี๋ยวผมสีเดินทาง
เอาผ้าล่าป่ะครับเอาผ้า
เดินทางไปซอยเนาะครับเนาะ
เอาผ้าล่า
รอบที่แล้วนี่ผมไปซอยจังหวัดชัยภูมินะครับและก็จังหวัดขอนแก่นชนบท นะครับรอบนี้ก็ได้มาทางพี่แหละครับพี่น้อง อ่าโอ้โห
หัวเรือเปิดมันเป็นเรือลบนะ เอาแบบซิ่งเลยนะ
เอาไว้สักเอาไว้สักลำเนาะต่อไปเนาะ
แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ๋อยังใช่ไหมฮะ สวัสดีครับพ่อสวัสดีแม่ สวัสดีครับ โอ้นอนแล้วทีครับนี่นี่แหละครับเอิญว่าปลุกแจก
นั่งจีมีไปเรียกตัวนะ ปัดโถปัดโถ
เอาจะถุงให้
สองถุง
ดูจะคนครับแม่
น้องเลยบอกแม่บ่มือติดตามเดี๋ยวมาด้วย
ไม่นะนี่ผานะไม่ เอาแม่เอา โอ้อยู่ข้างในบ่ครับ ฮัลโหล
เรา
หนูนาฟาร์มไว้สั่นเอาหนูสิบ่ออกเบิดบ่ครับนี่ โอ้ขนหนูนี่นะ
ว่า พอเนี่ยครับตัวหนึ่ง
ขอแน่จะไปเอาไปย่างเลย
ซื้อ เอาไปขัวมา เอาไปกับแกงหน่อย
แต่ผมซื้อเนี่ย
เอาเด้อแม่เด้อ สู้ๆนะครับนะครับ
ด้วยครับนะครับ
มันถากเท่ากันเลย
น้ำบุสู
นะครับนะ
เมาเรือเนาะ
มันมันมันไปสามปองเลยบอกลิ้นพันอยู่เนี่ย
ไป เดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าไปช่วยอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับถ้าเข้าได้ในค่ำคืนนี้ นะครับท่านผู้ชมครับ
ตั้งสติ
สู้ๆเด้อแม่เด้อ
สู้ๆครับ
สู้ๆครับสู้ๆครับผมผมมาแต่ใกล้อยู่ครับมาแต่ศรีสะเกษ
ครับสวัสดีครับผ ม
ครับผม
ผมออก
ยังบ่ครับ โอ้ขออีกจักชุดบ่ครับ
ได้ครับผมนี่เดี๋ยวเราจะซุนแน่นอน
เอาเหล่าขาวหรือลี่โอ เอาแม่ครับเอาไปให้เพื่อนนะฮะ โอ้เห็นในโทรศัพท์ดีนะครับพอเห็นในตู้เย็น
นึกว่าเห็นในตู้เย็น ว้าวแล้ว
สู้ๆด้วยแม่เด้อสู้ๆครับผม โอ้ครับมันเริ่มลดแล้วนะครับเงินในกระเป๋าผมนี่มันเริ่มลดแล้ว เริ่มลดแล้ว
หยอกหยอกได้ครับสู้ๆครับผม
ครับสู้ๆแม่นะครับ ครับ
ตัวบอ
หัวมะช้างมาแต่ละ
เอาไปอีกถุงหนึ่งไหมว้ายหมดไปอีกแล้ว
โอ้ตัวจริงผู้ดีป่ะครับแม่โอ้ผู้ใดกระบางสัตว์ล่ะครับผมสิ้นล่ะ
ว้ายหมดไปอีกแล้ว
ครับสาธุครับผม
สาธุครับสาธุ
ครับไปเด้อครับแม่เด้อครับรับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม ครับ ครับผม เอาปิดโทรทัศน์เลยนะครับเด้อไฟวอดแล้ว อ่ะไปเดินทางต่อนะครับ ขอบคุณทุกเม้นทุกกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะครับผมพี่น้องครับ นี่คือ <laughs> ตาคือหวานเลยบอกนี่ไหม
ฮะ
เออ
ผมดื่มแบรนด์ทุกวัน
ได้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 
เอาไปทางนู้นก่อน กูจะดื่มแบน
เริ่มแบนป่ะ
ตอนนี้นะครับเข้าเข้าสิไปอ่าแหลมบาดี้ให้ต่อนะครับ
แลมบารีไฮ
มาดุมๆนะ มุนเลยเลยวะ
หัวหน้าเนี่ยหัวหน้า
ครับผมตอนนี้ให้ไปใส่ก่อนอ่ะ
แหลมบาดี้ให้
ไปใส่กอดอก
ลิ้นกูพันแล้วป่ะเดี๋ยวมุนเลยเลยพี่น้อง
บ้านบ้านยังก่อนบ้าน
กินแบนเยอะเกินนะ
บ้านน้องซาร่าป่ะ
บ้านน้องซาร่า
บ้านท่าสาราท่าสารา
ท่าสารา
ทาซาร่า
กินกินอาหารบ้างไหมฮะ
อะไรครับ
พาย
พายพาย คนละอย่างแล้ว
อันนี้ฮะนี่ฮะท่านผู้ชมคนไหนมัน ขอบคุณทุกแรงใจนะครับพี่น้องครับทุกคนทุกคนที่กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันถ้าของมันยังเหลือก็ผมจะเข้าพื้นที่ท่าพระ
ครับพระ
นะครับผมเพราะว่าท่าพระนี่คือได้รับผลกระทบหนักแห้งมันจะมีฟาร์มหมูอยู่ไหมคือหมูแบบหมูเสียชีวิตอ่ะ
อืม
เปิดหมูตาย
หมูตาย
โอ้ยหมูตาย
เขาเสียห้ามไม่ให้หมูมามือนี่
บ้าผมหมูตายเดียว คือลอยองลงเลย
ซื้อเตาทันแล้วมาอย่าง
หมู มาสร้างว่าเนี่ยเจ้าก็จะอ่านกินน้ำหนักท่วมเนาะ
<laughs>
เตาความนี่ก็ได้
บอกเลยเป็นเตา
ว่าหันกำลังสีลงไปซอยอีกเครื่องหนึ่ง
ไปยัง
ขี่ลอยมา
ลอยจากเลย
กล้าลง ตอนนี้คือน้ำมันค่อนข้างจะสกปรกนะครับคือฉันบ่จำเป็นเท่ากับบ่ลงนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือมีไฟ มีไฟที่ยังไม่โดนตัดนะครับมันก็อันตรายพอสมควร ออกจากไฟฟังนะครับไป
ข้างหน้าเราจะเป็นแหลมบาลีไฮนะครับผม
นี่เห็นไหมโอ้ย
โอ้ย
พูดอะไรอ่ะ
เนี่ยล่ะไม่ยังครับ ของดัง
ของดังแม่มีหัวดังหมดเลย
โอ้ยผู้ใดเรามาใส่ดัง
ไม่ใช่
เฮ้ยระวัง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 สายไฟสายไฟ
เสียบที่ซื้อครับผม
เชือกเชือกเชือก ระวังระวังระวัง
แบตไป สองแปด
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ตรงนั้นก็คือพื้นที่ชายฝั่งนะครับ อ่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมูลที่เมตตาธรรมเพิ่นเขามาเป็นเป็นเป็นทีมแรกเนาะครับนอกจากได้ประสานเพิ่นขอบคุณจาติงลีนะครับเด้อ ครับเมตตาธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ไอ้ท้อง น้ำก็ที่หอดนี่น้ำเหม็นแล้วเนาะ
น้ำเหม็นแล้วตอนนี้ ตอนนี้คือน้ำ
เหม็นละ
น้ำเหม็นแห้งเหม็นเหม็นแบบเน่าเลยว่ะเน่าจากสิ่งปฏิกูลต่างๆ
เออเป็นทำเจ้าของหมดเนาะ
เฮ้ยคือเหม็นแห้งจังวะ
เหม็นเหรอ
เห็นบ่งาเน่าไหมเนาะ
ว่าจะตัว
มันมันเอ้ยมันมันมัน
อยู่ในในน้ำมา
อ๋อ
แต่ว่า ก็ราคาเนี่ย
เอาเรือขึ้นเหรอ เอาเรือขึ้นเลยบอก แม่คนลงก่อนบอกก็เอาของขึ้นก่อน โอ้มาโปกคักแล้วปะ
หมดมันเลยอ่ะ เนี่ย เหม็นแห้งนะครับน้ำ
อ่าผมนึกว่าล่องเรืออยู่กลางกองแสนแสบนะครับท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเอาของขึ้นเด้อนะเฮาจีน่าจะทาสลาน่าจะเขาได้ปุ๊กแจกเลยมื้อนี้
อืมตะโกนเลย
ผู้ใดก็คือได้ก็คือได้ ผู้ใดบ่ได้ก็คือบ่ได้
อู้น้ำเหม็นเนาะ
น้ำเหม็นมากนะฮะจะไปล้างขาล้างอะไรด้วย
กว่าจะมาถึงนี่แล้วน้ำเลย
เดี๋ยวจะเป็นเชื้อโรค
โลก
เชื้อโรค เดี๋ยวเอาของขึ้นไปนู่นต่อ เอายังชีพขึ้นน้ำเอาไว้ เอาน้ำไว้แล้วก็เอาแค่ยังชีพขึ้น
เรียนนะครับพี่ พี่พาผมร้องเพลงจนเสียงแหบหมดแล้ว
เรียบร้อยครับผมในการไปซอย อรอบที่สองนะครับที่กลับมาเอาถุงยังชีพตอนนี้ครบเรียบร้อยผมแจกได้ครบทุกหลังคาเรือนนะครับ ส่วนบนชายฝั่งนี้เขาก็มีมีคนมาแจกอยู่แล้วนะครับผมก็คือสำคัญที่สุดคือผมอยากจะเข้าไปแจกในหมู่บ้านเลยนะครับ ให้เขาได้รับประโยชน์มากที่สุดนะครับก็คือบุกตามหมู่บ้านเดี๋ยวก่อนที่เราจะนอนค่ำคืนนี้ตอนนี้สามทุ่มเอง ประชาชนอาจจะยังไม่นอนเท่าไหร่ เขาจะบุกไปแจก พาซาร่าน่าจะเขาได้นะครับผมเดี๋ยวผมประสานกับ มูลที่เมตตาธรรมอีกเทื่อนึงว่าเขาจะเข้าพื้นที่ใดนะครับก็ยังมีของเหลือ ของก็ยังมีเหลืออยู่ นะครับเนาะ นะครับโอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับ ทีมงานของพวกเรานะครับซองดูฮีนะครับน้องมือนี้ นะครับไม่ไม่อันนี้เสื้อทีมเรามาด้วยกัน ของของ
ของเขาสีเขียวพี่
ใช่ใช่นะครับ
ของเรานะ
นะครับโอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด subscribe ของผมนะครับถือว่าเมื่อนี้เข้ามา ฉลองล้านวิว เพลงวาระสุดท้ายของมอสกาฬสินธุ์นะครับเอามาซอยสังคมบนนี้นะครับพี่น้องก็บ่ต้องถามว่าเงินที่ผมมาซอยสังคมผมเอามาแต่ใส นะครับก็คือเงินยอดวิวนี่แหละนะครับเงินที่พี่น้องค่อยสนับสนุนทั้งเพจนะครับสนับสนุนทั้งเฟซโฆษณาที่เขามานะครับผมแบ่งสรรปันส่วนเงินเรานี่ มาซอยเหลือสังคมนะครับเป็นเงินที่ผมได้จากการที่พี่น้องสนับสนุนมานี่คือทั้งทั้งเฟซทั้ง YouTube นี่นะครับเอาเงินเรานี่มาซอยเหลือคนที่ลำบากมากกว่าเฮานะครับอ่าซอยเหลือคนที่เขาสนับสนุนเฮาที่เบิงเฮานะครับแบ่งสรรปันส่วนมาแล้วก็สำคัญที่สุดคือซอยพวกเขาแล้วเฮาบ่ลำบากเฮาก็ซอยต่อไปเนาะครับเนาะแต่คันซอยพวกเขาแล้วเฮาลำบากเองเฮาก็ต้องพิจารณาเบิ่งนะครับสำคัญที่สุดคือช่วยคนอื่นแล้วตัวเองเอ่อตัวเองไม่ลำบากนะครับผมมื้อนี้เฮาก็ได้มาซอยแล้วครับพี่น้องนะครับทุกสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นบ่ว่าสิเป็นโควิดน้ำท่วม ผมก็ไปบ่ได้เคยขาดนะครับไปบ่เคยขาดนะครับเนาะก็ขอบคุณทุกกำลังใจ จากพี่น้องทุกคู่ทุกคนนะครับเดี๋ยวเฮาสิไปซอยต่อไปนะครับมื้อนี้กล่าวคำว่า หลับฝันดีแล้วก็ราตรีสวัสดิ์พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่กดไลค์กด Subscribe นะครับสวัสดีครับพี่น้องครับ